สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Nava DIY ครับ วันนี้เราไปดู 9 ไอเดียสุดเจ๋งครับ รวยสู้โควิด -19 ไปดูกันครับ สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 นะครับกำลังเข้ามาระบาดในประเทศไทยขณะนี้นะครับผมจากการที่พบผู้ติดเชื้อมากขึ้นทุกวันจนหลายสถานที่เนี่ยต้องเฝ้าระวังและก็งดการพบปะผู้คนครับ สถานที่ทำงานหลายแห่งครับจึงให้พนักงานเนี่ยทำงานที่บ้านหรือเรียกว่า work from home กันแล้วครับคนไหนโชคดีเนี่ยก็ไม่กระทบกระเทือนเท่าไหร่ครับแค่เปลี่ยนงานจากสถานที่ที่เป็นออฟฟิศเนี่ยมาทำงานที่บ้านแทน แต่บางคนโชคไม่ดีเท่าไหร่ครับช่วงกักตัวหรือว่าออฟฟิศปิดเนี่ยก็โดนไม่จ่ายเงินเดือนครับหรือว่าจ่ายเงินเดือนเพียงแค่ครึ่งเดียวครับหรือซ้ำร้ายนะครับบางคนเนี่ยโดนเลิกจ้างในช่วงนี้ไปเลยก็มีครับ เอาละครับวันนี้เรามี 9 ไอเดียรวยสู้โควิดมาฝากครับเผื่อเป็นไอเดียดีๆสำหรับคนที่อยู่ที่บ้านและอยากจะหาอาชีพเสริมหรือรายได้เสริมไปดูกันครับ ไอเดียแรกก็คือการเย็บหน้ากากผ้าขายครับเป็นช่องทางทำเงินสำหรับคนที่มีฝีไม้ลายมือแบบเย็บปักถักร้อยชอบประดิษฐ์ประดอยครับที่จะได้ผลิตหน้ากากผ้าออกมาวางขายครับซึ่งถ้าเกิดว่าผลิตได้คุณภาพดีนะครับมีรูปร่างรูปทรงหรือว่ามีรูปแบบที่เก๋ไก๋เนี่ยราคาไม่แพงอีกต่างหากนะครับรับรองว่าขายออนไลน์เนี่ยรุ่งทันทีครับ ไอเดียที่ 2 ก็คือการขายของออนไลน์ครับเป็นช่วงนาทีทองของแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์กันเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้เพราะตอนนี้นะครับใครๆก็เก็บตัวอยู่กับบ้านครับไม่กล้าออกไปข้างนอกกันทั้งนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหากเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแล้วเราก็อาจจะขายดีเป็นแบบเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียวครับ ไอเดียที่ 3 ก็คือการรับจ้างส่งเอกสารครับหลายบริษัทนะครับเลือกใช้บริการคนรับส่งของและเอกสารครับช่วงนี้นะครับยอดขายของร้านค้าออนไลน์ต่างๆเนี่ยดีครับมีพัสดุจะต้องส่งมากขึ้นบริษัทขนส่งเนี่ยก็ย่อมต้องการคนเพิ่มเพื่อส่งของให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ ไอเดียที่ 4 ก็คือการรับจ้างส่งอาหาร Delivery ครับไม่ว่าจะเป็น Grab Line Man Food Panda Get และอีกมากมายครับหากสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยงานส่งอาหาร Delivery เนี่ยยังเติบโตได้อีกมากครับงานนี้นะครับจึงน่าสนใจมากๆสำหรับคนที่มีเวลาว่างสามารถขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้ ไอเดียที่ 5 ครับก็คือการรับทำข้าวกล่องขายออนไลน์ครับถ้าเกิดว่าเรารับทำข้าวกล่องหรือว่าทำขนมจัดส่งแบบ Delivery ได้นะครับผมเป็นช่องทางหารายได้ที่น่าสนใจมากๆในช่วงนี้ครับถ้าเกิดว่าร้านของเราหรือว่าร้านไหนเนี่ยขายอาหารอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ยังไม่เคยทำแบบออนไลน์นะครับนี่เป็นโอกาสทองที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาครับ ไอเดียที่ 6 ก็คือการทำคอนเทนต์ออนไลน์ครับ เราสามารถนำสิ่งที่รักที่สนใจเนี่ยมาแชร์เป็นความรู้หรือว่าสร้างสรรค์เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้ครับ ผ่านช่องทางการสื่อสารหรือว่าโซเชียลมีเดียผ่าน vlog หรือว่าผ่านพอดแคสต์ครับ ถ้าได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับ คิดจะสร้างรายได้ผ่านช่องทางเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากครับ ไอเดียที่ 7 นะครับ เปิดคอร์สสอนพิเศษออนไลน์ครับ เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เหล่าติวเตอร์ หรือว่าโค้ชเนี่ยจะเปิดคอร์สสอนออนไลน์ครับ ถนัดวิชาอะไรนะครับ มีทักษะด้านไหนที่อยากจะสอนนะครับ ก็ตั้งกลุ่มเอาไว้ครับ บันทึกเทปครั้งเดียวเนี่ยใช้สอนได้ไม่รู้จบครับ แล้วก็ยังทำให้คนที่สนใจเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายด้วย ไอเดียที่ 8 ก็คือการปลูกต้นไม้ขายครับ บ้านใครมีพื้นที่ในการปลูกทำสวนต่างๆเนี่ยสามารถปลูกเพื่อขายได้ด้วยครับ ต้นไม้ที่ขายนะครับก็อาจจะเริ่มจากง่ายๆครับ เช่น เป็นไม้ขนาดเล็กไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะครับ เชื่อว่าขายได้แน่นอนครับ โดยเฉพาะช่องทางออนไลน์ ไอเดียที่ 9 ก็คือการรับทำฟรีแลนซ์ครับ งานฟรีแลนซ์เนี่ยยังมีข้อดีก็คืออิสระครับ ไม่จำกัดเรื่องเวลาเข้างาน แต่ต้องมีความรับผิดชอบนะครับทำงานที่รับมอบหมายเนี่ยอย่างมีคุณภาพ อันเนี้ยจะส่งผลทำให้เรากลายเป็นที่รู้จักในกลุ่มคนมากขึ้น แล้วก็ทำให้รายได้ของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไปด้วยครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นไอเดียหารายได้เสริมครับในช่วงวิกฤตโควิด -19 ครับ ขอให้ทุกคนนะครับผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปด้วยดีแล้วก็ปลอดภัยทุกท่านครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ขอบคุณเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับจาก moneyguru.co.th ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อยากชมคลิปใหม่ๆ กดติดตามครับสำหรับวันนี้NAVA DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ